นิทานอนิเมชั่น 3D เรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มนต์รักบ้านนอก ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มสองคนชื่อต้นกับชัย ทั้งสองเป็นชาวนาที่ทำงานหนัก ซึ่งใช้เวลาทั้งวันไปกับการดูแลพืชผลและสัตว์เลี้ยง ด้วยความเอาใจใส่และทุ่มเทเป็นอย่างมาก แม้จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ทั้งสองก็พอใจและมีความสุขกับสิ่งที่พวกเขามี ปีนี้น่าจะได้ข้าวเยอะนะเพื่อน ข้าก็ว่างั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่าราคาข้าวจะดีหรือเปล่านะสิ จริงอย่างที่เองว่านะ ปีไหนได้ข้าวเยอะ ราคาข้าวก็จะไม่ดี ปีไหนได้ข้าวน้อย ข้าวก็จะมีราคาแพง ก็เป็นแบบนี้ทุกปีนั่นแหละ สู้ต่อไปเพื่อน สู้อยู่แล้ว วันต่อมา ขณะที่ทั้งสองกำลังเอาน้ำให้ควายกิน ชัยก็มองไปเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่ง ยืนมองมาที่ทั้งสองอยู่ ไอ้ต้น นั่นสาวสาว ใครวะ ไม่คุ้นหน้าเลย หลงทางมาหรือเปล่าวะ ไปถามดูไหม เอาจริงดิ จริงสิ ตามข้ามาเลย โอเค พูดจบ ทั้งสองก็เดินไปหาหญิงสาว แฮมสวัสดีครับน้องสาว มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องแค่มาเดินเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อครับ ว่าแต่น้องชื่ออะไร มาจากบ้านไหนล่ะ
ชื่อน้ำค่ะ น้องเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วพี่สองคนชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อชัย ส่วนเพื่อนพี่ชื่อต้นครับ
ค่ะพี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
น้องย้ายมาจากที่ไหนครับ
ย้ายมาจากในเมืองค่ะ พ่อของน้องเบื่อความวุ่นวายในเมือง เลยมาหาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วน้องน้ำชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมล่ะ
ชอบมากเลยพี่ต้น เดี๋ยวน้องกลับบ้านก่อนนะคะ
โอเคครับ น้องน้ำน่ารักดีว่ะ เอ็งว่าไหมเพื่อน ใช่เลยนิสัยดีด้วย เอ็งชอบน้องหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวข้าจะคุยให้วันหลัง เฮ้ยเร็วเกินไปหรือเปล่า ไปไปพาควายไปกินหญ้าก่อน เออว่ะ คุยสาวจนลืมควาย ไปไป พูดจบ ทั้งสองก็ไล่ควายไปกินหญ้า หลายวันต่อมา
แตงโมแตงโมหวานหวานส้มโอก็มีนะครับ
ในทุกๆเช้าหญิงสาวก็จะเดินมาชมธรรมชาติท้องทุ่งนาและในเช้านี้เธอก็มาเหมือนเช่นทุกวัน ขณะที่หญิงสาวยืนอยู่ต้นก็ขี่ควายมาหาสวัสดีน้องน้ำ
สวัสดีค่ะพี่ต้น
น้องน้ำสนใจมาขี่ควายเล่นกับพี่ไหม
น้องกลัวตกค่ะพี่
ไม่ต้องกลัวครับน้องก็เกาะเอวพี่ไว้ไงจะได้ไม่ตก
เกาะเอวด้วยหรือคะ แต่ก็น่าสนุกดีนะ งั้นน้องขอขี่ด้วย
โอเคเลยครับ แล้วต้นก็พาสาวน้ำขี่ควายเดินเลาะชมทุ่งอย่างมีความสุข เมื่อตาประสานตาใจประสานใจทั้งสองก็มีความรู้สึกดีๆให้กัน นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนหักบ้าน คนอีสานพี่น้องบ้านเฮาเอามวน บ่ลืมเหตุของเก่า ปั้นข้าวเหนียวเกลียวใจครบถ้วน ฟังหมอลำบ้านเฮามนมวนเสียงแคนเชิญชวนเสียงพิณสะกิดใจ เสียงพิณต้องตอนเป็นตาอ่อนสอนแท่นอบ้านไพร เสียงแคนแต่เล่นแตร มวนคักแท้ฟังแล้วลงไหล นี่ละนอบ้านนาสุขใจ บอกคือกรุงไกล เพื่อนข้ามีแฟนแล้วโว้ย ขณะที่ชัยกำลังยืนดูต้นกับสาวน้ำขี่ควายเล่นอยู่นั้นพ่อของหญิงสาวก็เดินมาหา
แตงโมแตงโมหวานหวานส้มโอก็มีนะครับ ไอ้หนุ่มเอ็งเห็นลูกสาวข้ามาแถวนี้ไหม
ลูกสาวชื่อว่าอะไรครับผม
ชื่อน้ำเอ็งเห็นหรือเปล่าล่ะ
อ๋อปกติน้องก็มาเดินเล่นแถวนี้ทุกเช้าแหละครับแต่วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ
ยังไงถ้าเอ็งเห็นก็บอกให้รีบกลับบ้านด้วยนะบอกว่าคู่มั่นมารออยู่ที่บ้านแล้ว
น้องน้ำมีคู่มั่นแล้วหรือครับ
ใช่แล้วละเดือนหน้าก็จะแต่งงานกันแล้วข้าไปก่อนละ
ครับผม ซวยแล้วสิไอ้ต้นอกหักแน่เลยมึงจะบอกมันยังไงดีวะ ทางด้านต้นกับสาวน้ำหลังจากขี่ควายเสร็จก็มานั่งเล่นคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ เห็นนกตัวนั้นไหมสวยดีนะ
ว้าว สวยจริงด้วย
พรุ่งนี้มาขี่ควายเล่นกันอีกนะ
ค่ะพี่ต้น สายแล้วน้ำไปบ้านก่อนนะ
ครับผมให้พี่เดินไปส่งที่บ้านไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะโดนพ่อว่า
โอเคครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ค่ะพี่ต้น
ชายเอ้ย พรุ่งนี้เช้า เก็บดอกดาวเรืองไว้ให้ลุงด้วยนะ
ได้ครับลุงเอาเยอะไหมครับ
เอาสัก20 ดอกก็พอ ลุงจะเอาไปใส่แจกันที่วัด พรุ่งนี้เป็นวันพระ
โอเคครับลุงพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาไปให้นะครับ
ขอบใจขอบใจ
เวลาประมาณบ่ายโมงที่เถียงนาของต้น ไอ้ชัยทำไมเอ็งเงียบผิดปกติเอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าข้าสบายดี เพื่อนกันอย่าโกหกกันสิวะเอ็งต้องมีอะไรปิดบังข้าแน่นอนบอกมาเลย โอเคบอกก็บอก ต้องอย่างนี้สิเพื่อนกัน เอ็งฟังข้าให้ดีๆนะน้องน้ำมีคู่มั่นแล้วนะเพื่อน ฮะอะไรนะ น้องน้ำมีคู่มั่นแล้วเมื่อเช้าพ่อน้องน้ำมาตามน้องอยู่บอกว่าคู่มั่นมาหาที่บ้านแล้วก็จะแต่งงานกันเดือนหน้านี้ พอต้นได้ฟังที่ชัยบอกก็ถึงกับอึ้งไปเลยเพราะความรักกำลังจะเริ่มไปได้ด้วยดีเมื่อได้ยินแบบนี้หัวใจก็แหลกสลายไปในพริบตา เสียใจด้วยนะเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนข้าผิดเองแหละที่ไม่ได้ถามน้องน้ำดูก่อนว่าเขามีแฟนหรือยัง อ้าวทำไมเองไม่ถามเขาดูก่อนล่ะ ข้าชอบน้องเขานี่หว่าก็เลยลืมถามเรื่องแฟน มันไม่ใช่แค่แฟนน่ะสิเขาจะแต่งงานกันเดือนหน้านี้แล้ว เอ็งอย่าย้ำสิเพื่อน โทษทีว่ะ เช้าวันต่อมา เดี๋ยวข้าจะไปเก็บดอกดาวเรืองไปให้ลุงสมก่อนนะ ให้ข้าไปด้วยไหม ไม่เป็นไรแค่20 ดอกเองข้าไปคนเดียวก็ได้ โอเคเพื่อน ต้นได้แต่มองทางว่าสาวน้ำจะมาเดินเล่นเหมือนเช่นทุกวันรอจนสายก็ไม่เห็นสาวน้ำมาตามนัดเจอ น้องน้ำคงไม่มาขี่ควายกับพี่อีกแล้วสินะ หลังจากที่ชัยเอาดอกดาวเรืองไปให้ลุงสมแล้วก็มาหาต้น ไอ้ชัยพาข้าไปบ้านน้องน้ำหน่อยสิ ไปทำไมวะ ข้าอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าน้องน้ำมีแฟนแล้วจริงๆ จะไปดูให้ช้ำใจทำไมวะ เออนะพาข้าไปหน่อย โอเคไปก็ไปแล้วอย่ากลับมานั่งร้องไห้ล่ะ พูดจบทั้งสองก็เดินไปที่บ้านสาวน้ำ เดือนหน้าเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะที่รัก
ค่ะที่รัก
มาอยู่บ้านนอกแดดมันร้อนที่รักจะออกไปนอกบ้านบ่อยนะเดี๋ยวผิวจะเสีย
งั้นที่รักก็พาไปเที่ยวหน่อยสิคะ
ได้เลยที่รัก นั่นไงน้องน้ำกับคู่มั่น ข้าเห็นแล้วไปกลับกันดีกว่า มาดูแค่นี้หรือวะ ใช่แล้วเพื่อน แล้วทั้งสองก็เดินจากไป และต้นก็ได้ทิ้งความเสียใจเอาไว้ที่บ้านสาวน้ำ
จะรักใครก็ควรศึกษาใจกันให้ดี พบรักใหม่อีกทีจะได้ไม่เสียใจ
ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนฮักบ้าน คนอีสานพี่น้องบ้านเฮาเอาม่วน บ่ลืมฮีตของเก่า ปั้นข้าวเหนียวเกลียวใจครบถ้วน ฟังหมอลำ